เมื่อวานเนี่ยเราลอง deck ที่มันขึ้น meta ขึ้น top meta ก็คือ deck Overwhelm ตีน่านั่นแหละ ตอนกลางวันวันนี้ครับอาร์ม list เนี้ยถูกเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ นี่จาก list เมื่อวานกลายเป็นแบบนี้ ของสวิมนะครับ ซึ่งผมลอง test ดูแล้วผมไม่ชอบ คือมันก็จะกลายเป็นมันก็ไม่ต่างอะไรกับ aggro ธรรมดาที่มีจุดอ่อนพื้นฐานของ aggro นะครับ ก็คือ aggro ไอ Overwhelm ตีน่าอันนี้เนี่ยผมชอบเพราะอะไร ผมชอบเพราะว่า unit มันตายยาก มันไม่ได้โดนการ์ดเคลียร์แบบ Avalanche กวาดทีแล้วตายทั้งแผงเงี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นไง แต่ทีเนี้ยไอ้การ์ดที่เขาปรับเซตมาเนี่ย ผมไม่ชอบเพราะว่า unit ที่โดน Avalanche กวาดทิ้งได้อะครึ่งครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งหนึ่งโดนกวาดทิ้งได้ แต่ในขณะที่ list เนี้ยผมรู้สึกว่า Avalanche ผมไม่ตอนผมเล่น list เนี้ยผมไม่กลัว Avalanche เลยนะ เพราะว่าอันนึงก็คือมี Avarosan Trapper เนี่ยที่สามารถ gen Yeti ขึ้นมาแล้วทีนี้ถ้ามันถ้าเรา combo กับ Outrider มันจะกลายเป็นเยติแปดแปด อะไรกวาดก็ไม่ตาย แล้วก็มีตีทะลุด้วย ผมชอบไง เพราะมันดูเป็นการทำ combo เพื่อปิดเกมดี แต่ list เนี้ยมันก็ไม่มันก็เป็น aggro ธรรมดา แล้วด้วยการที่ใส่แบบ Dead Hand ใส่ Noxian Favor ใส่ Culling ใส่อะไรแบบเนี้ย เข้าไปเพื่อเพิ่ม damage เผา เพิ่ม Non Combat Damage เข้าไป ถ้าแบบนี้นะ เล่น Pirate Aggro ไม่ดีกว่าหรอทำไมเห็นต้องเล่นอันนี้เลย ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค list เดิมอ่ะมันเข้ากับผมมากกว่า แต่ว่าผมปรับก็คือเดิมทีมันเป็น Tryndamere คู่กับ Sejuani ใช่ไหมผมเปลี่ยนใหม่เป็น Darius คู่ Sejuani ผมว่าโอเคกว่าเป็น Darius ไปเลยลงง่ายกว่า damage แรงเหมือนกัน ตายก็เพราะว่าปกติเวลาผมเล่นผมไม่ได้ไอ้ไม่แทบไม่ได้ลง Tryndamere เลยอะเพราะว่ามันมันลงยากอะแม่งคอร์สแปดอะมันลงลงไปแล้วแบบ mana หมดแล้วแบบถ้าสมมติว่าเขามีอะไรสวนก็คือเราก็จบเหแล้วอะอีกอย่าง mana แปดผมเก็บไว้ลง Battle Fury สวนเซอร์ไพรส์ศัตรูดีกว่าเนี่ยผมก็เลยคิดว่า list เนี้ย โอเคอยู่แล้ว ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเล่น deck นี้ต่อเป็นเก็บฟุตนะครับ เพราะว่าเมื่อวานที่เล่นผมผันตัวมาเล่น deck เนี้ยตอนที่เริ่มหมด หัวเริ่มอุ่นแล้ว มันก็เลยค่อนข้างเจ๊งกระบงทีเดียว จบเหเลย รีบไป คิดไม่รอบด้าน ทีนี้เจอ Twisted Fate Aphelios เก็บ Culling Strike เก็บ Omen Hawk เก็บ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 ได้หมดเลยเล่นตาม tempo เลย มา turn หนึ่ง มีอะไรลงด้วยดัส
Night flowers upon my blade.
Dustbringer ถ้าเขาตี ผมยังไม่ต้องจั่ว ผมมีอะไรเล่นอยู่แล้ว Ruthless Rider turn นี้เขายังลง Aphelios ไม่ได้ เขากัน Ruthless Rider อยู่แล้ว
You cannot hold us down.
ผมยังไม่จำเป็นต้องจั่วไหม จั่วดีกว่า เขาลง Aphelios
Embrace the night, Aphelios.
mana เขาหมด ผมยิง Aphelios ทิ้งเลย มีปกป้องได้ไหมมี Pale Cascade อ่ะ มี เอ้าไม่มี
I'll find you.
Guiding Touch แสดงว่าที่เขามีคือ Guiding Touch อะสิ เพราะถ้าเขาใช้ Pale Cascade เขาก็รอด Crescendum ได้ Bloctopus
Pablo's been down, but he's nae out! Bring the flippin' oh, you wee scrap!
แจ๋ว ผมลง Sentry ไปได้ ผมลง Sentry สองตัวเลย เพราะว่า Sentry Bloctopus ตาย ลง Trapper Bloctopus ก็ตาย ก็จะลง unit มาสวน Sentry
These old eyes still see far and clear.
เขาลง unit มาแล้วเขาจะเอา unit มากัน Sentry ทีนี้จะประเด็นคือเขาจะลงตัวอะไร เขาอาจจะลง Twisted Fate ก็ได้ Twisted Fate กับ Aphelios Twisted Fate กับ Aphelios เนี่ย เอาจริง deck นี้นะ โฟกัสที่ฆ่า Aphelios ดีกว่าฆ่า Twisted Fate ครับ เว้นแต่ว่าเขาจะมี Temple นะ ถ้าเขามี Temple อ่ะ ต้องแบบดูว่าตัวไหนเป็นตัวที่ Temple มาโฟกัสอยู่อะ
Deal me in.
Twisted Fate
All that
ขอบคุณที่ช่วยจั่วการ์ด
Light the signal fires! Nothing escapes my watch. Safeguard all!
มีแนวโน้มว่าเขาจะเอาให้เอามากัน เพราะถ้าเขากันใช่ไหม เขากันด้วย Bloctopus turn หน้า Twisted Fate Open Attack ได้ แต่ก็ได้แค่สอง damage มันไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรขนาดนั้น ในขณะที่ turn หน้า ถ้าเขาลงผมสามารถ ถ้าเขาไม่ Open Attack ผมลง Ancient Yeti ได้ กัน Twisted Fate ได้ Twisted Fate ก็จะไม่มาตี นั่นไงนึกแล้วว่าต้องไม่มากัน ถ้าผมลง unit ไปนะ อ่า โอเค มี Troll ชั้น มี Troll ชั้นผม confirm ว่าฆ่า Twisted Fate ได้ ถ้าผมต่อ ผมลง unit ไปอีกตัว ลง unit ไปอีกตัวก็ฆ่า Twisted Fate ได้ ล่อแฮะ ถ้าผมผ่านไปอย่างเงี้ย จะเป็นประโยชน์กับเขามากกว่าหรือจะเป็นประโยชน์กับผมมากกว่า เขาจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เท่ากับว่าเขาจะเป็นสองใบเลยใช่ไหม จั่วจาก pick a card จากอีกสี่ใบสี่ห้าหก damage สองใบ เขาอาจจะ level up ได้ใน turn หน้า แต่ถ้าผมไม่ปล่อยผ่าน ผมล่อให้เขาตีเข้ามาเนี่ย ล่อให้เขาเอา Bloctopus ดึงตัวไหนสักตัวหนึ่ง ผมสามารถ Troll ชั้นสวนได้ ทีนี้แต่ประเด็นคือลงตัวไหนดีอะ Trapper หรือว่า Rider ดี ถ้า Rider ผมปกป้อง Rider ไม่ได้ ได้ ปกป้องได้ทั้งนั้นอะลง Trapper เพื่อเอาเยติดีไหม น่าสนใจ เอา Trapper เพื่อลงเพื่อเอาเยติ Pick a card นั่นไง นึกแล้ว
Stacking the odds.
หนึ่งสองสามสี่ turn หน้าเขาจะจั่วการ์ดสี่ใบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเขาจะขาดสามใบ turn หน้ามีสิทธิ์ที่เขาจะทำให้ Twisted Fate level up เลย ซึ่งถ้า Twisted Fate level up นั่นคือ end game เราเลยอะเหลือ mana ไว้หน่อยแล้วกัน
Aye.
ว้าว
Where are you off to?
ต้องคิดไปถึงตอนที่ Twisted Fate Level Up ด้วยอะ ใช้เลยแล้วกัน turn ตัดไปมีโอกาสสูงมากที่เขาจะทำให้ Twisted Fate Level Up ได้ ซึ่งอันตรายกับเราสุดๆเลย ผมเซอร์ไพรส์เขาก็ไม่ได้ด้วยนะ หก เจ็ด แปด แล้วเขาก็ใช้สับ combo สามใบ ลงแค่ไรเดอร์พอ Pick a card Twisted Fate Level Up turn หน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาไม่กันเขาจะโดนหก damage เขาเหลือแปด เขาใช้ Pick a card แสดงว่าเขาจะเสียการ์ดทั้งหมด ไม่เขาจั่วเขาสับการ์ดที่ต้องเข้า deck ไปแล้ว เพราะงั้นถ้าจะให้ประโยชน์สูงสุดตอนนี้ถ้าผมลง Ancient Yeti ไป ห้า damage สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสาม เขาจะขาดหนึ่ง damage เขาจะมันจะบังคับไกลๆว่าเขาจำเป็นจะต้องเอา Twisted Fate ลงมากันไม่งั้นเขาจะโดนอะไรก็ไม่รู้ Ancient Yeti เขาไม่มี Rummage เขามีแค่ Guiding Touch กับ Guiding Touch Pale Cascade แล้วก็ โอเค เขามีสิทธิ์เลือกที่จะให้ Twisted Fate Level Up ทำ damage ได้สี่ damage ถ้าเอา Ancient Yeti ไปตี เขาจะเอา Blocktopus มาตัน ทำให้เราได้แค่สี่ damage สี่ damage เสร็จแล้วเขาบล็อกไรเดอร์ต่อ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เขาจะเหลือสี่ damage โดยที่ Twisted Fate ไม่ตาย เราทำให้ Twisted Fate ตายไม่ได้ ถ้าเราไม่ตีปุ๊บ Twisted Fate ก็เลือดไม่ลดไม่อะไรทั้งสิ้น ถ้า Twisted Fate เลือดลดแล้วเรา turn หน้าเราจั่วได้ Culling Strike ก็ยังโอเค
Skill behind! Charmed, I'm sure.
แบบนี้เราจะขาดสาม damage เราไม่มีการยิงอะไรเลย เพราะงั้นเราต้องสู้ด้วยเบาะเราต้องสู้ด้วยการตีหน้าอย่างเดียว ไม่กันด้วย เราต้องสู้ด้วยการตีหน้าอย่างเดียวครับ ขาดสาม damage เถิดแล้ว Twisted Fate เขา level up แล้ว hard mode พอสมควรนะ อาจจะมี Bubble Fish
Looks like I'm on a hot streak.
ผมหวังพึ่ง Ancient Yeti ไม่ได้ เพราะ Ancient Yeti ผมจะโดน stun ถ้าผมลง ถ้าผม N Enrage ถ้าผมลง Enrage Yeti Ancient จะโดน stun เพราะว่า Ancient มี Overwhelm ถือว่าเป็นตัวที่เก่งกว่า ในทำนองเดียวกันคือฝั่งนู้นฆ่า Root Twisted Fate เขาฆ่า Ruthless ผมไม่ได้ เพราะว่าไพ่แดงทับไม่ฆ่า Ruthless ไม่ได้ ลงอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าที่โดนยิงทิ้งอ่ะ พูดถึงยิงทิ้ง ผมลง Iron Ballista ไม่ได้แบบนี้ เพราะว่าเขาสามารถอ่า Fade เอา Calibrum มาแล้วเอา Calibrum ยิง Iron Ballista ทิ้งไปเลยก็ได้ จากจำนวนการ์ดในมือที่เขามีเขาต้องมีอะไรพวกนี้บ้างล่ะ พี่กับการ์ดอีกเหรอ
Shuffle.
ไอ้นี่ก็โยนการ์ดทิ้งเป็นว่าเล่นเลย ผมลง Enrage Yeti ไปเลย เพื่อที่ว่าเขาจะได้ อ่า ไม่จริงๆเขาพลาดว่ะ เขา Fade เอา Calibrum มายิงได้ ผมก็ไม่สามารถกัน Twisted Fate Twisted Fate ก็ตีบ้านได้ แต่ว่าก็เอา Sentry ไปกันเพื่อจั่วการ์ดได้ เออ โอเค ยังไม่ถือว่าพลาดพลาดสักทีเดียว เขามีหก mana ถ้าเขา stun ตัวที่ stun จะกลายเป็น Ancient Yeti ยังเหลือ Enrage Yeti อยู่ ถ้าเขาไม่มีอะไรลดเลือด Enrage Yeti เขาจะไม่เอา Twisted Fate มาตี ซึ่งเราก็จะได้ประโยชน์ turn หน้าถ้าเขาใช้ combo สามไพ่อีกใช่ไหม Avarosan Sentry ผมจะตาย ซึ่งพอ Avarosan Sentry ผมตายเสร็จผมจะเหลือแค่ Enrage Yeti กับ Ruthless Raider เพราะว่าตัว Ancient Yeti จะโดน stun เว้นแต่ turn นี้ ถ้าผมลง Iron Ballista ไปเลย Iron Ballista ก็ไม่ตาย ถ้าเขาได้ Equinox คือผมงานเข้าได้ Serpent ผมก็เหนื่อย
Something for all of you.
ผ่าน เขาได้อะไรมาผมก็เหนื่อยอะ stun Enrage stun Ancient ถูกแล้ว
All that glitters.
mana เขาหมด ทีนี้ ถ้าเราว่าผมสามารถเซอร์ไพรส์เขาได้สองตัว เขาต้องใช้การ์ดสามใบ เพื่อที่จะได้การ์ดเหลือง ซึ่งแล้วการ์ดเหลืองจะลงกับ Ancient Yeti ผมเซอร์ไพรส์เขาได้ จบปิดเกมได้ มีดาเรียสด้วย แต่ว่าผมเซอร์ไพรส์เขาด้วย Battle Fury ดีกว่า สิ่งที่ผมต้องการคือผมต้องการให้เขาใช้ไพ่สามใบให้ได้ไพ่เหลือง ให้ผมรู้แน่ๆว่าใบไหนอ่ะที่จะโดน stun ซึ่งถ้าผมรู้ว่าใบไหนโดน stun ผมจะได้ Battle Fury ใส่ตัว Overwhelm ตัวอื่น Enrage Yeti จะเป็นตัวที่โดน stun ถ้าเขาใช้สามใบ แต่ถ้าเขาไม่ pick a card โอเคเขาใช้ pick a card ครบแล้ว ใบที่หนึ่งไม่ไม่เมื่อกี้เป็น Twisted Fate pick a card โอเค ใบที่หนึ่ง กวาดทั้งบอร์ด อ่า ผมจะเสีย Avarosan Sentry ไม่เป็นไร Avarosan Sentry ไม่ใช่ประเด็นอยู่แล้ว อ่ะ ไอ้นั่นก็ไม่ใช่ประเด็น ต้องการรู้แค่ว่าตัวไหนจะโดน stun แค่นั้นเลย เซอร์ไพรส์ได้ หรือเขา mana หมด ถ้าเขา mana หมดแค่นี้ไม่มีการ์ดแล้วผมก็ชนะแล้ว แต่ดูจากระยะเวลาที่ทิ้งไว้เนี่ย น่าจะยังมีการ์ดอีกใบหนึ่ง ไม่ไม่เขายังไม่ได้กดโอเคเฉย เขาอาจจะไม่มีการ์ดแล้ว เฮ้ย ทำไมกูต้องเล่น deck aggro ให้เหมือน deck เล่น deck control ทุกรอบด้วยวะเนี่ย ฟิโอราเชนอย่างนั้นเหรอ เริ่มเจอ deck สู้ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วเว้ย ฟิโอราเชน สิ่งที่เราสามารถสกัดฟิโอราได้มีแค่ Troll Chant อย่างเดียว กับอีกอันหนึ่งคือ unit เราตัวใหญ่ ทำให้ฟิโอราตีไม่เข้า ตีไม่ตาย ไม่ใช่ตีไม่เข้า ตีไม่ตาย ผมต้องพยายาม buff unit ให้เลือดมากกว่าสามเพื่อจะได้ชะลอฟิโอรา แต่ตอนนี้ผมเห็นภาพตัวเองโดน barrier เขาโดน barrier สวนอยู่ โอ้โห รู้ใจจังเลย Trapper สองใบ turn หนึ่ง turn สอง deck ฟิโอรามักจะไม่มีอะไรลง ไรเดอร์ อืม เต็มที่ก็กรีนเกลอะแต่ว่าถ้าบล็อกก็ตายนะ แน่นอน ไม่กัน สาม damage เขาทนได้ แล้วก็ฟิโอรา Bright Steel
Nature blesses her followers.
Bright Steel Protector อย่างนั้นเหรอ Sentry
They're out there. I'll spot 'em.
อืม เอา Sentry ไปกัน
Nature blesses her followers.
ผมจะเหลือ mana ไว้สองในรอบนี้ โอเค โอกาสที่เขาเขามีโอกาสมีอะไรบ้าง Single Combat Barrier Fiora Shen Deny Nopeify Lawrence Green Gale อีกตัว อ่า Brightsteel Protector อีกตัว ความน่าจะเป็นเต็มไปหมดเลย เพราะงั้นลง Trapper นี่แหละ น่าจะคุ้มที่สุดละ เชน โอ้โห ขนาดคิดว่าต่ำแล้วเนี่ย ยังจะเป็นเชนเหรอวะ ถ้าเขาเอาเชนมามาป้องกัน เขาน่าจะเอาเชนมาตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วก็เป็น Protector อีกตัวหนึ่ง ผมจะต้องบีบให้เขา Protector ลงมาบอร์ดเขาจะได้โล่งขึ้น อีกตัวจะเป็นเชน อ่ะ แจ๋ว กันผิดด้วยนะ จริงๆเขาควรมากัน Trapper นะ <laughs> โอเค ทีเนี้ย ถ้าเขามีฟิโอราผมจะต้องกักเพื่อใช้กับฟิโอราแต่ในกรณีนี้
By my honor, you must die.
นั่นแหละ Ice Wall ใช้กับ Fiora เพื่อให้ Fiora มันทำอะไรเราไม่ได้
Freljordian will.
แถมอีกอย่างถ้าเขาจะใช้คือเขาต้องใช้ Riposte ล่อ Riposte เขาได้ใบหนึ่ง
I sense an imbalance.
Sharp Sight ว้าว
Enforced equilibrium.
Try me. Nature blesses her followers.
แจ๋วอยู่ อย่างนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ลด damage เราโดนสาม damage แต่ฟิโอราทำอะไรเราไม่ได้ เสร็จแล้วผมลง Trapper มีโอกาสที่เราจะจั่วมาขึ้นมาเราได้เยติ เซจูนี่ก็ไม่เลวนะ แต่ว่ามันมัน barrier ได้อะ ถ้าเขาใช้ Riposte ใช่ไหมมีมีโอกาสสองโอกาสคือไอ barrier Spirit Refugee กับ barrier กับ Riposte Riposte จะได้ damage สาม สามปุ๊บเซจูนี่ผมไม่เป็นไรเซจูนี่ไม่เป็นไรอยู่แล้ว แต่อีก way นึงก็คืออ่า way นี้ไม่ได้ เพราะว่าต้องใช้สาม mana Decisive Maneuver เป็นฟ้าสามารถโดน deny แก้ได้ด้วย ถ้าผมตีเฉยๆสองใบเนี้ยตัดทิ้งไม่ได้เลยไม่น่าใช้ งั้นจริงๆ choice ที่น่าสนใจที่สุดคือเซจูนี่ครับ หรือผมจะฆ่าเชน เชนดีกว่า
Pain is not.
เก็บเชนดีกว่า ผมไม่คิดว่าเขาจะมีการ์ดที่ต้องปกป้องสองใบพร้อมกัน เขาต้องหกเจ็ดเขาไม่ก้าว mana จริงๆเขาทำได้นะ Spirit Refugee ใส่ฟิโอร่าหรือ
Bristle, attack!
เขาไม่มีอะไรปกป้องเชน เชนตาย แจ๋วแต่เป็นไปตาม ไม่ใช่ไม่ได้ตามแผนแต่ผลลัพธ์เป็นไปตามที่ต้องการ
Been a long path to get.
ซิเทีย ซิเทียไม่มีผลกับผมครับ เพราะว่าอ่า deck ผมตัวโต ซิเทียไม่เป็นไร อีกอย่างหนึ่งคือเขาล่าเขาล่าได้แค่สองตัวนี้ใช่ไหม Decisive Maneuver Battle Fury ผมสามารถใช้ Battle Fury สวนได้ แต่เขาน่าจะมี Riposte เจ็ด เจ็ดแปดใช่ไหมแปด ห้า ถ้าเขาใช้ Riposte ผมจะยอมให้เขาฟิโอล่าเขายังตอนนี้ยังไม่น่ากลัวขนาดนั้น เพราะงั้นผมจะปล่อย ทีนี้ผมคิดเรื่องปกป้องเซจูวานี่ดีกว่า สี่ห้าเซจูวานี่ผมจะเหลือหนึ่ง อาจจะโดน single combat สวน ลงอะไรที่มันจะฆ่าซีเทียได้ดีกว่าซีเทียจะได้ตายในทีนี้ใน turn นี้ไปเลย ดีไหมดี อ่ะไวคอ คือคิดไม่ทันแล้วอ่ะ คืออ่ะเขาจะเอา Screeching Dragon ลากไวคอ เสร็จแล้วก็จะเหลือว่างเอาไว้ตรงซีเทียสินะจริงเราเราเอาเราเอา Trapper หรือ Archer ไปกันได้
En garde!
แปลกๆนะแบบเนี้ย แปลกๆนะเนี่ย ผมพึ่ง Decisive Maneuver ไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะ deny ทิ้ง Single Combat ไม่เป็นไร เขาจะเหลือฟิลล่าใบเดียวกับการ์ดอีกสามใบ turn หน้า Ancient Yeti ผมใช้ ผมใช้ ผมจะ cost หนึ่งแค่หนึ่งอ่าแปดเก้าแปดเจ็ด Ancient Yeti แปดอ่าอาจจะเป็น
Allies, answer my call!
อืม อืม เขาดีเขา Nopeify Decisive Maneuver ผมไม่ได้ ฟิล่าฆ่าตัวใดตัวหนึ่งของผมไม่ได้ ถ้าผม Decisive Maneuver แล้วก็ลงเอ็นลงเยติและ Decisive Maneuver ใส่เทียนาตัวผมจะตัวโตโต และเทียนาก็จะโดน stun ฟิล่าตอนนี้ไม่มีอะไรปกป้องตัวเองเลย เป็นที่เป็นไปได้ที่สุดคือ Single Combat
No hesitation.
และผมก็แค่ตีไปทั้งหมด Single Combat ความเป็นไปได้สูงสุด ไม่งั้นฟิลล่าเขาก็ตาย
To be a challenge.
ชนะละ
Everything I've
ข้อผิดพลาดของเขาคือการลงเทียนามา มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ ในเคสในเคสรอบเนี้ยเทียนาเนี่ย รอบไปกี่นาทีเนี่ยสิบห้านาที รอบเมื่อกี้ว้าวชนะมาสามรอบ เอ้ย เมื่อกี้เราเจอ deck meta ไปแล้ว deck หนึ่งนะตัดอ่าต้องระวังเวนเจนกับ Ruination โอเค พวกเอ่อ Ancient Yeti เก็บไว้ดีไหมอะ Ancient Yeti ไม่อยากเก็บไว้มือ เก็บไว้มือแรกก็ได้แหละ แต่แบบไม่รู้ไง deck เขาเป็น deck ช้า อาจจะเป็น deck มิสเวทกัดฟันกัดฟันมาริกัน ว้าวแจ๋วงี้แหละ โคตรดี Omen Hawk ไปก่อนไม่ต้องคิดอะไรเลย ต้องระวัง Ruination อะผมเล่นแบบโถมเกมไม่ได้อะโถมแบบรีบโถมไม่ได้ อ่า Decisive Maneuver ไอ้ที่อย่างนี้ละมาเนาะใส่ใบเดียว เออ มันก็ไว้ใส่ใบเดียวจริงๆแหละ ผมลงไรเดอร์แบบไม่ต้องคิดเลยครับ turn หน้า สาม Grasp of Undying มัน ห้า mana ถ้าผมตีตอนนี้ผมจะเข้าเขาสอง damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ตัวผมไม่เป็นอะไร สาม mana Shadow Eye ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ Iron Ballista Mountain Goat ปะตี เขาจะต้องเอา Mountain Goat มากัน ฮะ แปลกๆ นึกว่าจะเอา Mountain Goat มากันไรเดอร์เนี่ย จริงคุ้มกว่านะ โอเค Temple เขามา turn หน้า turn ห้าใช่ไหม ไม่เดาไม่ออกเลยว่าเขาจะเล่นอะไร turn ห้า เขาอาจจะ buff แมงมุมนี้ให้กลายเป็นโคตรแมงมุมก็ได้ เพราะงั้นค่าเท่ากันอ่ะ ผมลง Sentry ผมลงอ่า Trapper ไปเผื่อจะได้เยติ แต่ turn หน้าผมไม่มีอะไรลง ลงได้ปะ ลงได้ลง Ancient Yeti ได้ห้า mana แต่ว่าเราจะหมด mana ไปทันที ตีเลย อ่า มี Vengeance มี Vengeance Vengeance Wild Feast Vengeance กับ Wild Feast แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้อะไม่แน่ใจว่าเขา เล่นอะไร Grasp of Undying Vengeance วัน Grasp of Undying Vengeance Wild Feast อ๋ออ่ะหรืออาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ ว้าว เพิ่งเคยเห็นเล่นแบบนี้ฮะ เล่นแบบว่าเพื่อจั่วเพื่อจั่ววัดขึ้นมา ถ้าคุณลง สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดแปด turn หน้ายัง Ruination ไม่ได้ Ancient Yeti ดีไหม แต่มัน Vengeance ได้อะ อาจจะไม่ใช่ Vengeance ก็ได้ ไม่ ยังไม่ลง หวง The Fang The Fang สามสี่ห้า สองสามสี่ The Fang ห้าสี่สามสองสามสี่โอเค ได้ อ่าทีนี้เพื่อจะกัน The Fang คือเขาจะทำให้ The Fang บวกหนึ่งบวกหนึ่งด้วยพลังของ Temple เนาะ สามสี่ห้าสองสามสี่ต้องการสี่ damage ในการฆ่า The Fang สี่ damage ตัวอะไรดีอะ ลงตัว Ancient Yeti แล้วกัน เสร็จแล้วผมจะ Throw Chant เพื่อลดพลังการดูดเลือดของมัน เขา Ruination ไม่ได้ Vengeance ไม่ได้ Gem ได้ โอเค Gravitum ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เชื่อผมดิเขาเอา Gravitum มา ฮะ ทำไมเอา Caribum วะ แปลกดี โอ้ มูนโกร เอาล่ะ เนื่องจากว่าบอร์ดเขาแคบ เจ็ด แปด เก้า สิบ ผมมีสิบ mana ตอนนี้ผมกำลังคิดว่าจะ combo ดี Decisive Decisive Maneuver กระเทาะ Spell Shield ด้วย Troll Chant โดยพื้นฐานแล้วเขาจะต้องมากัน Ancient Yeti กระเทาะออกแล้วใช้ Decisive Maneuver บวกสองบวกสอง หก เจ็ด แปด เข้าสอง damage เหลือสิบ สาม สี่ ห้า เหลือห้า ถ้าผมเอา Ancient Yeti เสริมเข้าไปได้ อะ Ancient Yeti แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่ว่าเขาจะลง unit อะไรเพิ่มด้วยนะ เขา gem โอ้โห Star Shaping เอาละนะ ห้า หก เจ็ด แปด ไอ้นี่ตายใช่ไหมห้า เราก็ตาย ห้า หก เจ็ด แปด แปด บวกเลือดเข้าไป ดูดเลือดแปด เอาวะ ถ้าเขาไม่มีอะไรขัดนะ ถ้าเขาไม่มีอะไรขัดนะ เราชนะเลย ซึ่งไม่น่าจะมีการ์ด fast ที่เป็น fast หรือ burst ที่สามารถหยุดเราตอนณตอนนี้ได้มีอะไรบ้างอะโอเค ผมต้องจำไว้ว่าถ้าเห็น Amperios กับ Amperios Targon เนี่ย โปรดโปรดจำไว้เลยว่ามันคือมันมี Atrocity เกือบไปแล้ว เกือบเกือบเกือบไปแล้ว คือคือไม่รู้ไงว่ามันมี Atrocity เกือบไปแล้ว ดีนะเหลือโทชั้นอีกใบ